สวัสดีครับ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันในเช้าวันหยุดราชการนะครับพี่น้อง เสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะฮะ เตือนเลยนะครับ ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันบริเวณที่ลุ่มนะฮะ และก็น้ำป่าไหลหลากบริเวณที่พื้นที่เชิงเขาจากฝนสะสมนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะพื้นที่ด้านภาคตะวันออกและก็ภาคใต้นะฮะ ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ โดยที่พี่น้องเห็นนั้นก็คือการพัดของกระแสลมมรสุมเซาเวสนะฮะ หรือตะวันตกเฉียงใต้ เจ็ดร้อย เฮกโตปาสคาลนะฮะ ชั้นเติมความชื้นระยะ สามพันห้าร้อย เมตรนะฮะ ในวันนี้พัดด้วยกำลังปานกลางนะฮะ เป็นแนวตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือเข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ จากนั้นก็พัดยกนะฮะ พัดยกเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ไหลวกเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ โดยที่พี่น้องดูนะครับ ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนั้นถูกปกคลุมด้วยทรงลมมรสุมที่หมุนทวนเข็มนาฬิกา นั่นก็หมายความว่าบริเวณอ่าวไทยนะฮะ แล้วก็รอบตัวกอไก่วันนี้มีศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่นั่นเองนะฮะ ในขณะที่ภาพถัดไปคือการเคลื่อนไหวฮะ การเคลื่อนไหวหรือทรงการพัดของกระแสลมบนลมคู่ขนานในวันนี้ โดยผมจะใส่ลูกศรสีดำแทนนะฮะ แทนทิศทางของลมมรสุม และก็ ส่วนลูกศรสีเหลืองนั้นก็แทนแนวพัดของกระแสลมบนไว้ฮะ ไว้ด้วยเผื่อเข้าใจง่ายๆนะครับ จากภาพพี่น้องมองไปด้านบนสุดของประเทศไทยก่อนฮะ ด้านบนเหนือประเทศไทยของเราจะเห็นว่าเช้าวันนี้นะฮะ เช้าวันนี้มีการขยายแผ่ลงมานะฮะ ขยายแผ่ของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นลงมาจากไอโซบาร์ในระดับเกณฑ์เย็นฮะ เส้น หนึ่งพันสิบสี่ โดยที่ หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันสิบสอง นะฮะ เข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน นะฮะพี่น้อง ดังนั้นวันนี้เหนือบนฝนอาจจะหายไป <laughs> หายไปนะครับ หายไปบางส่วนจากการถูกสลายความชื้นของกดสูงนะฮะ ของความกดสูง การยกตัวของฝนก็ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ก็มีลมช่วยประสานนะฮะ ดูซิมันจะตกได้สักขนาดไหน และเมื่อมวลเย็นกดลงมาจึงทำให้ในวันนี้ร่องมรสุมที่จากเกิดจากการปะทะของลมบนสองทิศทางนะครับพี่น้องถูกดันลงมาอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ ตามเส้นคู่เห็นไหมครับ โดยกระแสลมบนนะฮะกระแสลมบนที่พัดเป็นสองทิศทางนะฮะสายหนึ่งด้านขวาพัดเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เข้าปกคลุมตอนบนของไทยในภาคเหนืออีสานกลางนะฮะ นะครับตะวันออกด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงและอีกสายหนึ่งนะฮะด้านซ้ายไหลเป็นทิศตะวันตกพัดผ่านพื้นที่ภาคใต้ไปหาพายุทางด้านขวามือของพี่น้องนั่นแหละครับ โดยที่ยังมีกระแสลมพัดแบบหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาในแนวร่องนะฮะ ในแนวร่องบริเวณอ่าวไทยที่มีศูนย์กลางของหย่อมโลอยู่นั่นก็แสดงว่าอะไรครับพี่น้องแสดงว่าการยกตัวในแนวดิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมนั้นยังคงทะลุชั้น ห้าพัน เมตรนะฮะชั้นฝนหนักอยู่นั่นเองนะฮะเห็นไหมครับดูทรงคร่าวๆตามลักษณะอากาศนะฮะตามการสวิงของลมทั่วไปเป็นยังไงครับพี่น้อง มองแล้วเป็นไงครับมองแล้วบริเวณรอบๆอ่าวไทยนะฮะทั้งในพื้นที่ภาคกลางตะวันออกและภาคใต้นั้นก็มีตัวช่วยนะฮะตัวเสริมฝนอย่างทั้งร่องพาดทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำฮะถ้าเป็นแบบปกติธรรมดาฝนน่าจะหนักมากถึงโคตรหนักเลยทีเดียวนะครับพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะฮะแบบหนักมากเลยนะฮะรูปทรงแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าทุกท่านมองด้านล่างครับด้านล่างฮะดูตามลูกศรวันนี้ดันมีลิ่มความกดอากาศสูงนะฮะจากขั้วโลกใต้แทงขึ้นมานะครับพี่น้องแทงขึ้นมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วยฮะก็จะจึงทำให้ความชื้นสลายหายไปบางส่วนเช่นเดียวกันนะฮะเหมือนภาคเหนือตอนบนนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ด้านล่างนะฮะก็โดนเต็มๆก็พันสิบสองขึ้นไปนะฮะภาคใต้ด้านล่างดังนั้นวันนี้การยกตัวของฝนในสามพื้นที่นี้คือภาคกลางตะวันออกและใต้นะฮะที่อยู่ภายใต้ลมทวนเข็มนาฬิกาปกคลุมนั้นก็อาจจะเป็นฝนในระดับปานกลางขึ้นไปถึงหนักเป็นบางแห่งเท่านั้นนะฮะ ทั้งนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องฝนระดับนี้ฮะพี่น้องในพื้นที่ภาคใต้รับลมและก็ภาคตะวันออกนะฮะวันนี้ต้องเฝ้าระวังฝนสะสมที่ตกมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะซึ่งจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ท่วมฉับพลันด้วยนะครับสำหรับพี่น้องสองพื้นที่นะครับ โดยสำหรับภาคกลางนะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะฮะพี่น้องดูข้างบนนะฮะก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องได้ในหลายพื้นที่นะครับวันนี้จากการพัดประสานนะฮะพัดผ่านประสานในทิศทางเดียวกันของลมบนคู่ขนานนะฮะตามลูกศรสีดำและสีเหลืองพัดผ่านไปอากาศมันก็จะยกตัวดีนะฮะพอไปถึงสุดข้างบนภาคเหนือถ้า ภาคเหนือบนนั้นมันมีความกดอากาศสูงกวนนะถ้าไม่มีกวนก็คงจะฝนดีนะฮะโดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับพี่น้อง ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะตกส่วนใหญ่ได้ก็ในบริเวณจังหวัดตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและก็จังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายสกลนครอุดรธานีมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์ชัยภูมิและก็นครราชสีมานะฮะ สำหรับภาคกลางฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดโดยที่ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะฮะ ในวันนี้นะครับตกได้ก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ กระบี่นะฮะและตรังและก็สตูลในขณะที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตกได้ในแขวงเวียงจันทน์จำปาสักเซกองอัตตปือนะฮะ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรสวัสดีครับ